เมื่อวานนี้คุณแม่ตกใจเหมือนกันนะคะ
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าภาพที่เห็นตอนแรกเนี่ยเป็นภาพกลุ่มควัน
อืม
นะคะ ก็เป็นเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ เป็นอาคาร 9 ชั้นนะคะ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็สำหรับชั้นที่ 1-4 เป็นห้องปฏิบัติการ ส่วนชั้นที่ 5 ถึงชั้นที่ 9 เป็นที่พักของผู้ป่วยนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันไปเกิดขึ้นอยู่ที่ชั้น
อืม อืมอืม
2 ของทางด้านซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ
อืม
ชุดปฏิบัติการภายในอาคาร
โรงพยาบาลเดี๋ยวนะแม่ถามก่อนมันมีสองตึกนะ
ค่ะ
เอาตึกทางตึกเก่าใช่ไหม
ในอาคาร 1 ค่ะ
อาคารหนึ่งโอเค
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของผู้ป่วยเองเจ้าหน้าที่เองก็รีบนะคะ พาออกมา แต่สุดท้ายนี่ต้องบอกว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ คุณแม่เขาได้ไปสำรวจดูสถานการณ์ล่าสุดที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะ
อื
มีการติดป้ายประกาศของโรงพยาบาล
ม
แล้วก็ในช่องทางโซเชียลมีเดียมีการโพสต์แจ้งโพสต์ประกาศด้วย และมีประกาศเป็นฉบับที่ 1 ระบุออกมานะคะ ก็บอกว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ 11 มีนาคมเวลาประมาณ 19:20 น.พบเหตุกลุ่มควันและเพลิงไหม้ที่อาคารหลักหรือว่าอาคาร 1นะคะ โรงพยาบาลรามาธิบดี จึงได้มีการแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยเข้ามาระงับเหตุ และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วก็ประชาชนที่อยู่ระหว่างการรับการรักษาอยู่ภายในอาคารออกนอกพื้นที่ในทันที เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าระงับเหตุ โดยปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะ แล้วก็เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ป่วยของโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แต่อย่างใด แล้วก็ในระยะแรกเนี่ยนะคะ โรงพยาบาลจะงด การให้บริการภายในอาคารหลักหรือว่าอาคารหนึ่งทั้งหมดค่ะ
อืม
ทั้งการรักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก แล้วก็งดการผ่าตัดเป็นเวลา 48 ชั่วโมงนะคะ
อืม
เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยในอาคาร แล้วก็จะมีการงดให้บริการผู้ป่วยใหม่ที่ห้องฉุกเฉินนะคะ
อืม
สำหรับงานเวชระเบียน การบริจาคโลหิต
อืม
และก็จุดเจาะเลือดเนี่ยขอให้ไปใช้บริการที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์แทน
อืม
ส่วนอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์เบื้องต้น เปิดให้บริการตามปกติเลย
ค่ะ
หากมีความคืบหน้านะคะ ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีจะแจ้งให้ทราบต่อไป หรือถ้าหากว่าคนไข้ผู้ป่วยท่านไหนเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ที่ call center หมายเลข 02 201 1000 และ 02 200 3000 ค่ะ
อืมก็เห็นบอกว่าไม่ไอพวกอุปกรณ์อืม
มีเอกสารมีอะไรพวกนี้ด้วยนะคะค่ะ
อืมอืมอืมค่ะค่ะ